สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Beauty Investor นะคะ เรานิกกี้นะสำหรับเพจนี้เนี่ยเราก็ทำขึ้นมาสำหรับมาเมาท์มอยแชร์ประสบการณ์ที่เรามีนะคะ เกี่ยวกับทำอย่างไรควรออมอย่างไรควรลงทุนแบบไหน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระเป๋า อาจจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนม รถยนต์ หรือสกินแคร์ที่มีราคาค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ จะทำอย่างไรเพื่อให้ได้สินทรัพย์เหล่านี้เดี๋ยวเรามาเมาท์มอยกันในสไตล์ผู้หญิงผู้หญิงนะคะ เอาละค่ะสำหรับ wish list นะคะสำหรับสาวๆที่นิกกี้คิดว่าอยากจะได้กันนั่นคือกระเป๋าแบรนด์เนมเป็นอย่างแรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Louis Vuitton Dior Chanel หรือจะเป็น Hermes นะคะสำหรับตัวนิกกี้เองขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างแรกเลยก็จะเป็นน้องแนวค่ะ อาจจะเป็นรุ่นคลาสสิกนะคะสักสิบนิ้วด้วยกันละค่ะ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าบาทนะสำหรับในช็อปไทยนั่นเองนะคะ แต่วิธีที่จะทำยังไงให้ได้มันมานั่นคือมีอยู่สองวิธีด้วยกัน ข้อแรก ให้ผู้ซื้อให้หรือเปล่านะ หรือวิธีที่สองนะคะ เรารู้สึกว่าเออฉันเก็บตังค์เองได้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมายกตัวอย่างด้วยวิธีที่สองกันค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่เรารู้สึกว่าผู้หญิงของเราก็สตรองสามารถซื้อเองได้ จะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
เอาละค่ะ เรามาพูดถึงน้องแนวของเรานั่นเองนะคะ ที่นิกกี้บอกไปว่าราคาในช็อปไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท ตรงนี้ขอตีกลมๆสัก สองแสน บาทด้วยกันนะคะ เรามาดูกัน หากเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเก็บตังค์นะ เดือนละ สองพัน บาท เดือนละ สองพัน บาทนะคะ จะต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ถึงจะสามารถซื้อน้องแนวได้กรณีแรกนะคะ เราเก็บเงิน สองพัน บาททุกๆเดือนเลย ไม่ลงทุนอะไรเลย เราก็จะใช้ระยะเวลา แปด ปีกับ สี่ เดือนด้วยกัน ในกรณีที่สองนะคะ ถ้าเราลงทุนให้ได้ผลตอบแทน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราจะใช้ระยะเวลาสั้นลงเพียง เจ็ด ปีกับ เก้า เดือน ส่วนในกรณีที่สามนะคะ เพื่อนๆลงทุนให้ได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยกัน เราจะต้องใช้ระยะเวลาในการลงทุนทั้งหมด เจ็ด ปีด้วยกันค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าเพื่อนๆลงทุนให้ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นมานะ กับออมเงินเฉยๆอะ ระยะเวลาในการที่จะได้น้องแนวเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ หรือในกรณีสุดท้ายเราลงทุนให้ได้ผลตอบแทนสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยกัน เราจะต้องใช้ระยะเวลา หก ปีกับ ห้า เดือน เพื่อนๆเห็นหรือยังคะว่าถ้าหากว่าลงทุนให้ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาหน่อยเนี่ย กับเอาเงินเอาไว้เฉยๆเนี่ย ระยะเวลาห่างกันเกือบสองปีทีเดียวเลยนะ
เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ในวันนี้ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ เก็บเงิน สองถึงสามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น น้องแนวก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับสาวๆแบบเราละค่ะ นอกจากนี้นะคะ อยากจะรู้อีกว่าควรจะลงทุนแบบไหน กองทุน หุ้น ตราสารหนี้ หรือแต่ละสินทรัพย์เนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไร ติดตามกันในคลิปหน้านะคะ และถ้าเกิดใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย